เกิดเป็นคนไม่อดทนก็อดอยาก ความลำบากจะทำให้เราเห็นค่าเงิน ทักทายเด้อจ้า มื้อนี้บ้านสวนกะพามานั่งชมบรรยากาศในสวน อันนี้ก็คือทางลงมาจาก อ่า บ้านเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นสวนหลังบ้านของเราเด้อจ้า หลังจากที่เราคุยกันถึงเรื่องก่อนที่มาเฮ็ดเกษตร จนเฮ็ดเกษตรจนมีการขายแล้วก็มีการขายบ่ได้นำ อ่า มื้อนี้เราก็สิมาคุยเรื่องการขายได้จ้ะ จั่งเมื่อวานนี้สดๆใหม่ๆก็คือประสบการณ์ของเราเด้อจ้ะ อ่า ก็มันก็ดีต่อใจจ้ะ ผักในสวนของเราณบริเวณนี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเราสิ อ่า ให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ก็บริเวณสวนของเราเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นสวนประมาณสองไร่เด้อจ้ะ ก็สิมีพวกมะเขือหมากบวบ แล้วก็มี อ่า กะเพราโหระพา แล้วก็อีตูลาวจ้ะ เมื่อวานนี้ก็สิมีออเดอร์เด้อจ้ะ อันนี้เราก็ อ่า มันก็ดีต่อใจอีกอย่างเด้อจ้ะ แต่ก็ อาทิตย์หนึ่งก็สิมีอยู่มื้อหนึ่งที่มีออเดอร์จั่งซี้เด้อจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้มีซุมื้อ บ่ต้อง อ่า อย่าฟ้าวสะออน อย่าฟ้าวดีใจนำ <laughs> เพราะว่าหลังจากที่เราได้เงินมาแล้ว เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายคือกันจ้ะ ตอนนี้ก็ปุ๋ยก็เบิดเด้อจ้ะ อ่า สูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือใส่พวกผักใบเด้อจ้ะ แต่กะเพราเราก็สิบ่ใส่ ผักกะเพรานี่จะเป็นผักที่บ่ค่อยเปลืองปุ๋ยดอกจ้ะ เดี๋ยวให้ต้นเขา อ่า อ่า งามๆจั่งซี้ไปก่อน ก็ถ้าเขารู้สึกว่ามันสิเริ่มบ่ค่อยสวยแล้วเขา เราค่อยใส่ปุ๋ยจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรารดน้ำเขาก็สิ อ่า มีความที่ว่าเติบโตเจริญเติบโตที่ ที่สังเกตมาเด้อจ้ะ คือใหญ่ ใหญ่ดีอะจ้ะ โตไว ใหญ่ดี อ่า ก็คือเรารดน้ำเพิ่นเปียกๆไปเลยจั่งซี้จ้ะ เพราะว่าช่วงนี้เราปลูกหมากบวบใหม่เด้อจ้ะ แล้วก็จะมีปลูกโหระพาใหม่ เราก็เลยต้องรดน้ำเขาแบบเปียกๆเลย รู้สึกว่าเขาสิโตไวใหญ่ไวดีจ้ะ เพราะว่าเขาน้ำมันถึงเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีอะ เย็นสบายจ้ะ ลมพัดเย็นๆ อ่า มีลูกสมุนสองตัวก็มานอนอยู่ใกล้ๆกันเด้อจ้ะ ไอ้ตัวป่วนทั้งสองตัว อ่า มื้อวานนี้เด้อจ้ะ จะเว้าถึงเรื่องที่เราขายของได้เนาะ มื้อวานนี้ก็คือ อ่า มีออเดอร์นะจ้ะ เราก็สบายใจก็มานั่งถ่ายคลิปจั่งซี้แหละ สบายใจคิดว่าออเดอร์บ่หลายแม่นบ่จ้ะ หลังจากแปดโมงแล้วเพิ่นโทรมาอีก ออเดอร์ อ่า กะเพราสองร้อยเงินนะจ้ะ สองร้อยเงินก็ซั่วที่ตัดได้เด้อจ้ะ อ่า เราก็ต้องเร่งแม่นบ่ เมื่อวานนี้ก็ จบที่ ตัดเสร็จประมาณอยู่เที่ยงครึ่งเด้อจ้ะ เที่ยงครึ่ง อ่า แล้วก็ กว่าสิไปตลาด กว่าสิไปตั้งตลาดได้เด้อจ้ะ ก็คือจัดผักอิหยังให้เพิ่นเรียบร้อย อ่า ก็จะมีทั้งหมดกะเพราผักอีตูลาว แล้วก็ อ่า มีโหระพา โหระพานี่ก็จะออเดอร์หน่อยแค่เนี้ย เพราะว่าโหระพาเป็นผักอิหยังที่เก็บยากที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นใบเหลืองเนาะจ้ะ พอใบของเขาเหลืองเราก็ต้องเลาะใบออก พอเราเลาะใบออกแล้วซั่วสิได้แต่ละกำเด้อจ้ะ อันนี้ก็เราก็เฮ็ดตาม อ่าความยากง่ายของผักจากอังจังกะเพราก็อาจจะสวยงามแล้วเราก็สิเฮ็ดกำใหญ่แหน่แต่ว่าโหระพานี่เราเฮ็ดกำใหญ่บ่ได้เพราะว่ากว่าสิได้เนาะจ้ะแล้วอีกอย่างตอนนี้โหระพาจะเป็นผักที่มีราคาจ้ะถ้าจะให้แนะนำอะถ้าขายเป็นกิโลได้ หน้าสวนสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนี่ก็คือขายเป็นกิโลไปเลยจ้ะเพราะว่าถ้าเป็นกำมันก็กำบ่เสมอกันแล้วอีกอย่างหนึ่งจังของบ้านสวนนี่จะเป็นคนที่ว่ามือหนักอ่าก็สิกำใหญ่แหน่จั่งซี้เด้อจ้ะอ่าถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้าเราขายเป็นกิโลได้ก็คือดีดีกว่าจ้ะ แต่ว่าต้องกิโลละสี่สิบบาทขึ้นไปเด้อจ้ะถึงสิโอเคจ้ะหน้าสวนแต่ถ้าเป็นกำก็แล้วแต่เราเฮ็ดกำน้อยกำใหญ่แล้วแต่ว่าณตอนนั้นตลาดต้องการขนาดใดเด้อจ้ะเมื่อวานนี้สวนน้อยๆของเราที่ให้เบิ่งไปเมื่อกี้นี้เราสิได้อ่ารายรับของเราสิได้อยู่ประมาณอ่าหนึ่งพันบาทเด้อจ้ะก็คือรวมทุกอย่างแล้วกะเพราโหระพาแล้วก็อีตูลาวนี่จะได้อยู่หกร้อยกว่าบาทเด้อจ้ะรวมกับที่เราไปขายเองนำเด้อจ้ะ ตามออเดอร์ของเพิ่นก็คือห้าร้อยแล้วก็ที่เราไปขายเองอยู่ร้อยกว่าบาทจ้ะ เสร็จแล้วก็จะมีอ่าบวบเหลี่ยมมะเขือยาวแล้วก็มะเขือลายมะเขือขาวด้วยจ้ะก็คือ มีกระเจี๊ยบนำ แล้วก็มีผักปังด้วยจ้ะที่เก็บไปเมื่อวานเนี่ยมูลค่าของเขาก็ที่ประมาณหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทนี่เขายังบ่พอที่ซื้อปุ๋ย <laughs> เพราะปุ๋ยถุงหนึ่งพันกว่าบาทเด้อจ้ะเดี๋ยวเราสิเก็บของมื้อนี้อีกก่อนเพื่อที่สิเอาไปซื้อปุ๋ยนี่แหละจ้ะการเกษตรมันก็คือจะต้องหมุนเวียนอ่า เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเป็นเงินมาเป็นทุนหมุนเวียนกันไปจั่งซี้เด้อจ้ะแล้วก็จะมีของที่เราอ่ารับจากสวนอื่นมาจั่งต้นหอมเราบ่ได้เราบ่ได้ปลูกเองแม่นบ่จ้ะเราก็จะไปรับของเพิ่นมาจ้ะอ่าตอนนี้ก็ลมก็พัดเย็นๆน่าสิมีเสียงลมเข้าไปอยู่เด้อจ้ะก็ขออภัยแหน่เพราะว่าเราบ่ได้ใช้อ่าไอ้ไมค์ เราบ่มี การเรายังไม่มีการลงทุนเพราะว่าเรายังบ่ทันได้มีรายรายได้ณตรงนี้นะจ้ะเราก็เลยเอาธรรมชาติไปก่อนก็สิมีเสียงลมเข้าไปแหน่ก็ขออภัยเด้อจ้ะก็มานั่งฟังคุยกันเป็นหยังอ่าบ้านสวนคือบ่พาเบิ่งสวนแม่นบ่จ้ะตอนนี้ก็คือรอเด็กมหาลัยมาช่วยอ่าในการตัดต่อคลิปเด้อจ้ะก็เลยนั่งแบบอ่าคุยกันเรียวๆจั่งซี้ไปก่อนจ้ะเพราะว่า ยังตัดต่ออ่าคลิปยาวบ่ได้จ้ะอ่าบ่ได้เด้อจ้ะแต่ว่าคลิปสั้นก็พอเฮ็ดได้อยู่เพราะว่าคลิปสั้นนี่จะอ่าใช้ แอปตัวหนึ่งเด้อจ้ะมาตัด แล้วก็บ่เกินห้านาทีจ้ะแต่ว่าคลิปยาวของเรามันเกินห้านาทีเราก็เลยต้องมาคุยกันแบบนี้ไปก่อนเรียวๆไปก่อนเดี๋ยวอ่าต่อไปเด็กมหาลัยมาสอนเราเดี๋ยวเราก็สิปรับปรุงพัฒนาคลิปของเราให้ดีขึ้นกว่าเก่าเด้อจ้ะแต่ว่าการที่เราคุยจั่งซี้ก็คือเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนเด้อจ้ะก็เล่าสู่กันฟังแชร์ประสบการณ์นำให้กันเด้อจ้ะนี่แหละอ่าเป็นหยังบ้านสวนถึงแนะนำให้อ่า ปลูกผักแบบผสมผสาน เพราะว่ารายได้ของเรามันมาจากหลายทาง แต่ว่ามันก็เมื่อยเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดมีแค่กำลังแค่คนเดียวก็บ่ต้องเฮ็ดหลายก็ได้จ้ะ อันนี้บ้านสวนฟินจะมีทั้งตาทั้งยายแล้วก็มีแฟนแล้วก็มีบ้านสวนอีกคนหนึ่งก็คือสามสี่คนดูแลช่วยกันเด้อจ้ะ แต่ก็ปานนั้นก็ยังดูแลบ่ไหวเด้อจ้ะ เพราะว่าตาอยู่สวนเทิงก็คือเพิ่นอยู่คนเดียวนี่เพิ่นดูแลสองไร่เด้อจ้ะ แต่ว่าหลังบ้านของเรานี่อ่าสองไร่ดูแลอยู่สามคนจ้ะ ก็ก็คือมีเสืออ่าถางหญ้าแหน่แล้วก็มีใส่ปุ๋ยรดน้ำเมื่อวานนี้ก็บ่ได้รดน้ำเพราะว่าเราบ่ได้อ่าบอกพ่อบ้านไว้ว่าให้รดน้ำให้เนาะจ้ะหลังจากที่เพิ่นเลิกงานเครื่องเสียงมาเด้อจ้ะเครื่องเสียงนี่ก็คือจะเป็นอีกรายได้ทางหนึ่งที่ช่วยกันเด้อจ้ะบ่แม่นว่าอ่าเฮ็ดสวนแล้วได้เงินอย่างเดียวเด้อจ้ะคันเฮ็ดสวนน่ะอ่าเราก็อยากแนะนำให้มีรายได้ทางอื่นนำแต่ถ้าเราส่งอย่างเดียวอ่าส่งพ่อค้าแม่ค้าเราก็จะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นจ้ะอ่าถ้าเราอยู่อย่างพอเพียงอีหลีก็คือก็สามารถเฮ็ดแบบว่าส่งอย่างเดียวได้เด้อจ้ะเมื่อวานนี้อ่าก็ก็ส่งหลายหลายอยู่จ้ะก็คือยามมื้อเช้ามาเราบ่ได้แล่นขายของนะจ้ะปกติพ่อบ้านเพิ่นจะขายของตอนเช้าใช้รถซาเล้งขายตามหมู่บ้านเด้อจ้ะพอดีว่าช่วงนี้เพิ่นติดงานเครื่องเสียงก็เลยอ่างดขายยามมื้อเช้าเพราะฉะนั้นช่วงแลงเราก็ต้องพยายามขายออกให้ได้หลายที่สุด เพราะว่าเราบ่อยากให้มีผักค้างหลายเด้อจ้ะก็มื้อสองมื้อก็บ่ค่อยเป็นหยังแต่ถ้าหลายๆมื้อไปก็สิเกิดการเน่าเสียเสียหายของผัก หรือของอ่าผลผลิตของเราณณตรงนั้นเด้อจ้ะมันก็สิอ่าบอกง่ายๆก็คือบ่มีรายได้นั่นเองนะจ๊ะตอนนี้เราก็อ่ามีออเดอร์บ่หลายเด้อจ้ะมื้อนี้มีแต่ออเดอร์กะเพรากับโหระพาเราก็เลยมานั่งชิลๆคุยกันได้เด้อจ้ะเพราะว่าอ่าผักอย่างอื่นเราก็คิดว่าเราสิบ่เก็บเพราะว่าเราเอาซาเล้งไปมันก็สิไปบ่ไหวเราก็สิค่อยทยอยเอาไปก็สิบ่หลายก็สิแบ่งไปแค่พอขายเด้อจ้ะก็สิให้พ่อบ้านเพิ่นเอาโตไปไว้ที่ตลาดก่อนแล้วเราก็สิเอาซาเล้งเอาเฉพาะของที่จำเป็นขายไปเราสิบ่เอาไปหลายเด้อจ้ะเพราะว่าถ้าเราเอาไปหลายแล้วอ่ามันมันสิลำบากเจ้าของ <laughs> เพราะว่ารถซาเล้งก็ตาลิโตนอยู่เด้จ้ะเพราะว่าซาเล้งก็อ่ารับน้ำหนักหลายเนาะจ้ะก็ใช้งานเขาหนักหลายก็สิมีการซ่อมบำรุงแหน่จ้ะก็คือหาเงินได้เราก็มาหมุนเวียนในตรงนี้นะไหนจะซื้อปุ๋ยหรือจะมีการซ่อมรถหรือจะมีค่าน้ำมันอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีลงทุนซื้อผักที่เราบ่มีแล้วก็อ่าซื้ออาหารการกินทุกอย่างจ้ะบ้านสวนก็เรื่องอาหารการกินนี่ก็คือสิบ่อดเด้อจ้ะพยายามที่ว่าอยากกินหยังก็สิกิน แต่ว่าถ้าแพงเกินไปจั่งทุเรียนนี่ก็อาจสิปีละเที่ยหรือสองเที่ยจ้ะหรือบางปีอ่าซื้อมาแล้วบ่ถูกใจก็สิกินแค่ปีนั้นก็คือกินเที่ยเดียวจ้ะ ทุเรียนนี่ก็คือเป็นอิหยังที่ปลูกแล้วบ่บ่ประสบความสำเร็จเราก็เลยละถิ้มความคิดตรงนี้ก็คือเอาเก็บเงินซื้อต้นไปซื้อลูกได้กินหลายกว่าจ้ะก็เลยบ่ได้ปลูกทุเรียนเด้อจ้ะส่วนหลายเราก็สิปลูกของที่สามารถอ่าปลูกง่ายๆแล้วก็บ่ต้องดูแลหลายจั่งซี้เด้อจ้ะ มื้อนี้เราก็ หลังจากจบคลิปแล้วเราก็สิไปเก็บกะเพราให้เพิ่นจ้ะอ่าเพราะว่าออเดอร์มีแค่สามสิบบาท แล้วก็จะมีเก็บไปขายเองด้วยจ้ะแล้วก็จะมีโหระพาโหระพานี่ก็เพิ่นบอกว่าหกสิบหกสิบก็ได้จ้ะเราก็สิเก็บของเพิ่นแล้วก็เก็บของเรานำก็สิกะว่าเก็บได้ให้ได้โหระพาร้อยหนึ่งกะเพราร้อยหนึ่งจั่งซี้เราก็ได้แล้วสองร้อยในอ่ามื้อนี้เด้อจ้ะของรายได้ของมื้อนี้ก็คือตีไปเลยสองร้อยอย่างน้อยๆเราก็ได้ค่าน้ำมันแล้วเด้อจ้ะก็ การเฮ็ดสวนเกษตรจั่งซี้อ่ามันก็แล้วแต่อ่าตลาดแต่ละหม้องเด้อจ้ะว่าเพิ่นต้องการผักอิหยังแต่ช่วงนี้กะเพรารู้สึกว่าจะเป็นที่ต้องการของตลาดเด้อจ้ะส่วนโหระพาจะเป็นที่ต้องการของร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆเด้อค่ะตอนนี้อ่าเราก็สิไปเก็บผักก่อนเด้อจ้าขอบคุณที่ให้การรับชมรับฟังแล้วก็ ช่วยกดไลก์แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าก็คือมีอิหยังมีประสบการณ์หยังเราก็สิได้มาแชร์ให้กันฟัง